สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้รายการลดหย่อนภาษี ซึ่งแยกเป็นกรณีนะคะ คือกรณีบุคคลธรรมดา หรือผู้ถึงแก่ความตายระหว่างปีภาษี เราไปดูกันค่ะ ว่าเราสามารถเอารายการไหนบ้างมาลดหย่อนภาษีให้กับเราได้ รายการที่ 1 ก็คือตัวเราเองค่ะ ผู้มีเงินได้สามารถหักลดหย่อนได้ที่ 60,000 บาท 2. คู่สมรสของเราในกรณีที่ไม่มีเงินได้นะคะ หักลดได้ที่ 60,000 บาท และ 3. ถ้าผู้มีเงินได้หรือคู่สมรสต่างฝ่ายต่างมีเงินได้ ให้หักรายการลดหย่อนรวมกันได้ไม่เกิน 120,000 บาทนะคะ 4. บุตรชอบด้วยกฎหมายและบุตรบุญธรรมหักค่าลดหย่อนได้คนละ 30,000 บาท ต้องเข้าเงื่อนไขดังนี้ บุตรชอบด้วยกฎหมายหักลดหย่อนได้ไม่จำกัดจำนวน บุตรบุญธรรมหักลดหย่อนได้ไม่เกิน 3 คน กรณีมีบุตรชอบด้วยกฎหมายที่มีชีวิตอยู่จำนวนตั้งแต่ 3 คน จะนำบุตรบุญธรรมมาหักอีกไม่ได้ กรณีมีบุตรชอบด้วยกฎหมายมีจำนวนไม่ถึง 3 คน ให้นำบุตรบุญธรรมมาหักได้รวมกับบุตรชอบด้วยกฎหมาย แต่รวมกันต้องไม่เกิน 3 คน บุตรที่นำมาหักลดหย่อนต้องไม่มีเงินได้ตั้งแต่ 30,000 บาทขึ้นไป และเข้าหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะคะ 1. เป็นผู้เยาว์ซึ่งมีอายุไม่เกิน 25 ปี และกำลังศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยหรืออุดมศึกษา 2. เป็นผู้ที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถอันอยู่ในการอุปการะเลี้ยงดูของเรา ทั้งนี้การนับจำนวนบุตรให้นับเฉพาะบุตรที่มีชีวิตอยู่ตามลำดับอายุสูงสุดของบุตร โดยนับรวมบุตรที่อยู่ในเกณฑ์ที่ได้รับการลดหย่อนด้วย 5. ค่าอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดาที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป และอยู่ในความอุปการะเลี้ยงดูของผู้มีเงินได้ โดยบิดามารดาต้องมีเงินได้พึงประเมินในปีภาษีที่ขอหักลดหย่อนไม่เกิน 30,000 บาท หักค่าลดหย่อนคนละ 30,000 บาท และสามารถหักลดหย่อนสำหรับบิดามารดาของคู่สมรสได้อีกคนละ 30,000 บาท 6. ค่าอุปการะเลี้ยงดูคนพิการ หรือคนทุพพลภาค หักค่าลดหย่อนคนละ 60,000 บาทค่ะ 7. ค่าเบี้ยประกันชีวิต กรมธรรม์อายุ 10 ปีขึ้นไปของผู้มีเงินได้ หักค่าลดหย่อน และได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้สำหรับเงินได้เท่าที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน 100,000 บาท ทั้งนี้หากคู่สมรสมีการประกันชีวิต และความเป็นสามีภริยาได้มีอยู่ตลอดปีภาษี ผู้มีเงินได้มีสิทธิหักลดหย่อนสำหรับเบี้ยประกันชีวิตของคู่สมรสที่ไม่มีเงินได้ตามจำนวนที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน 10,000 บาท 8. ค่าเบี้ยประกันสุขภาพบิดามารดาของผู้มีเงินได้และคู่สมรส หักค่าลดหย่อนเท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน 15,000 บาท ทั้งนี้บิดามารดาของผู้มีเงินได้และคู่สมรสต้องไม่มีเงินได้พึงประเมินในปีภาษีที่ใช้สิทธิยกเว้นภาษีเงินได้เกิน 30,000 บาท 9. เงินสะสมที่จ่ายเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หักลดหย่อนได้ตามจำนวนที่จ่ายไปจริงในปีภาษี แต่ไม่เกิน 10,000 บาท ส่วนที่เกิน 10,000 บาท แต่ไม่เกิน 490,000 บาท ซึ่งไม่เกิน15%ของค่าจ้างให้หักจากเงินได้ 10. เงินค่าซื้อหน่วยลงทุนในกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ RMF ได้รับยกเว้นเท่าที่จ่ายเงินค่าซื้อหน่วยลงทุนในกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพตามกฎหมายว่าด้วยหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ในอัตราไม่เกิน15%ของเงินได้พึงประเมินที่ได้รับ ซึ่งต้องเสียภาษีเงินได้ในปีภาษีนั้น และเมื่อรวมกับเบี้ยประกันชีวิตแบบบำนาญ เงินสะสมเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เงินสะสมเข้ากองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ เงินสะสมเข้ากองทุนสงเคราะห์ตามด้วยกฎหมายว่าด้วยโรงเรียนเอกชน และเงินสะสมเข้ากองทุนออมแห่งชาติแล้วต้องไม่เกิน 500,000 บาท 11. ค่าเบี้ยประกันชีวิตแบบบำนาญ หักค่าลดหย่อนในอัตรา15%ของเงินได้ที่นำมาเสียภาษีเงินได้ในแต่ละปี แต่ไม่เกิน 200,000 บาทต่อปี 12. เงินสะสมกองทุนการออมแห่งชาติตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน 500,000 บาท และเมื่อรวมกับเบี้ยประกันชีวิตแบบบำนาญ เงินสะสมเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เงินสะสมเข้ากองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ เงินสะสมเข้ากองทุนสงเคราะห์ตามกฎหมายว่าด้วยโรงเรียนเอกชน และเงินที่ซื้อหน่วยลงทุนในกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ RMF แล้วต้องไม่เกิน 500,000 บาท 13. ค่าซื้อหน่วยลงทุนในกองทุนรวมหุ้นระยะยาว LTF หักค่าลดหย่อนเท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน15%ของเงินได้พึงประเมินที่ได้รับ ซึ่งต้องเสียภาษีเงินได้ในปีนั้นแต่ไม่เกิน 500,000 บาทค่ะ 14. ดอกเบี้ยกู้ยืมที่จ่ายให้แก่ธนาคารหรือสถาบันการเงินอื่น บริษัทประกันชีวิต สหกรณ์หรือนายจ้าง สำหรับการกู้ยืมเงินเพื่อซื้อ เช่าซื้อ หรือสร้างอาคารอยู่อาศัย โดยจำนองอาคารที่ซื้อหรือสร้างเป็นการประกันการกู้ยืมเงิน หักค่าลดหย่อนตามจำนวนเท่าที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน 100,000 บาท 15. เงินสมทบประกันสังคม หักค่าลดหย่อนเท่าที่จ่ายจริง 16. ค่าเบี้ยประกันสุขภาพ หักค่าลดหย่อนเท่าที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน 15,000 บาท แต่เมื่อรวมกับเบี้ยประกันชีวิตสำหรับกรมธรรม์ประกันชีวิตที่มีกำหนดตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไป และเงินฝากที่จ่ายไว้กับธนาคารที่มีกฎหมายจัดตั้งขึ้นโดยเฉพาะแล้ว ต้องไม่เกิน 100,000 บาท 17 เงินบริจาค เงินบริจาคประกอบไปด้วย 1. เงินบริจาคสนับสนุนการศึกษา หากลดหย่อนได้ 2 เท่าของที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน10%ของเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนอื่น 2. เงินบริจาคสาธารณประโยชน์ หากลดหย่อนได้ 2 เท่าของที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน10%ของเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนอื่น 3. เงินบริจาคเพื่อช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยที่เกิดขึ้นในประเทศไทย หากลดหย่อนได้ 1.5 เท่าของที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน10%ของเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนอื่น และตัวที่ 4 คือเงินบริจาคทั่วไป หากลดหย่อนได้เท่าที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน10%ของเงินได้หลังหักค่าใช้จ่าย และค่าลดหย่อนอื่นค่ะ นอกจากนี้ยังมีรายการลดหย่อนเพิ่มเติมนะคะ คือลดหย่อนตามมาตรการภาษีกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐ ได้แก่ 1. ค่าซื้ออสังหาริมทรัพย์ ตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจบ้านหลังแรก หากลดหย่อนสำหรับการซื้ออสังหาริมทรัพย์ ที่มีมูลค่าไม่เกิน 3 ล้านบาท แต่ไม่เกิน20%ของค่าซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่เป็นอาคารพร้อมที่ดิน หรือห้องชุดในอาคารชุด 2. ค่าซ่อมแซมบ้านและรถที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย ทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหาย 2.1 ค่าซ่อมแซมบ้าน ค่าซ่อมแซมหรือค่าวัสดุ หรืออุปกรณ์ที่จ่ายระหว่างวันที่ 1 ธันวาคม 2559 ถึง 31 ธันวาคม 2560 และระหว่างวันที่ 5 กรกฎาคม 2560 ถึง 31 ธันวาคม 2560 หากลดหย่อนได้ตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน 100,000 บาท 2.2 ค่าซ่อมแซมรถ ค่าซ่อมแซมหรือค่าวัสดุ หรืออุปกรณ์ในการซ่อมแซมรถที่จ่ายระหว่างวันที่ 1 ธันวาคม 2559 ถึง 31 ธันวาคม 2560 และระหว่างวันที่ 5 กรกฎาคม 2560 ถึง 31 ธันวาคม 2560 หากลดหย่อนได้ตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน 30,000 บาท 3. ช็อปช่วยชาติ หากลดหย่อนเท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน 15,000 บาทนะคะ รายการหักลดหย่อนกรณีที่ 2 คือกรณีห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่ใช่นิติบุคคลหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคล หักค่าลดหย่อนได้คนละ 60,000 บาท แต่รวมกันต้องไม่เกิน 120,000 บาท อันประกอบไปด้วย 1. เงินบริจาคสนับสนุนการศึกษาและการกีฬา หักได้ 2 เท่าของที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน10%ของเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อน 2. เงินบริจาคหักได้เท่าที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน10%ของเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อน กรณีที่ 3 กองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่ง หักค่าลดหย่อนได้ 60,000 บาท อันประกอบไปด้วย 1. เงินบริจาคสนับสนุนการศึกษาและการกีฬา หักได้ 2 เท่าของที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน10%ของเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อน 2. เงินบริจาคหักได้เท่าที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน10%ของเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนค่ะ ค่ะ ผู้มีเงินได้มีหน้าที่ต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา แบบแสดงรายการที่ใช้มีดังต่อไปนี้ ภงด 90 ใช้ยื่นกรณี มีเงินได้พึงประเมินทุกประเภท กำหนดเวลายื่น มกราคมถึงมีนาคมของปีถัดไป ภงด 91 มีเฉพาะเงินได้พึงประเมินประเภทที่ 1 มาตรา 40 วงเล็บ 1 ประเภทเดียว กำหนดเวลายื่นมกราคมถึงมีนาคมของปีถัดไป ภงด 93 มีเงินได้ขอชำระภาษีล่วงหน้า กำหนดเวลายื่นก่อนถึงกำหนดเวลาการยื่นตามแบบปกติ ภงด 94 ยื่นครึ่งปีสำหรับผู้มีเงินได้พึงประเมินประเภทที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 และที่ 8 กำหนดเวลายื่นกรกฎาคมถึงกันยายนของปีนั้น ภงด 95 คนต่างด้าวผู้มีเงินได้จากการจ้างแรงงานจากสำนักงานปฏิบัติการภูมิภาค กำหนดเวลายื่น มกราคมถึงมีนาคมของปีถัดไปค่ะ ค่ะสำหรับข้อมูลรายการลดหย่อนภาษี เพื่อนๆ อยากทราบข้อมูลและรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติม สามารถค้นหาได้จากเว็บไซต์ของกรมสรรพากรคือ www.rd.go.th